สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ดอกไม้อันสวยงามอันนี้มีชื่อว่าอะไร เพื่อนๆคงอยากรู้เนาะคือดอกพุทธเจ้าหลวงค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ปีที่แล้วนี้นางไม่ออกให้ชื่นชมเนาะมาออกปีนี้ เดือนมกราปี68เนี่ยค่ะ วันนี้วันที่20ค่ะ นี่ เดือนมกรา นี่สวยงามมากๆค่ะ สีขาวบริสุทธิ์ค่ะ สีขาวบริสุทธิ์ นี่กีบของเขาเนาะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเกสรค่ะ สวยงาม นางบานทีละดอกนะคะ เป็นช่อแบบนี้แล้วก็บานทีละดอก อันนี้ดอกตูม อันนี้ตูมเล็กค่ะนี่ อันนี้ตูมเล็กๆอีกมินิอีก อันนี้อีกช่อนึงต่างหากค่ะ อันนี้ช่อนึงต่างหาก อันนี้อีกช่อนึงค่ะ สวยงามมากๆ มีอยู่3หัวใหญ่ๆเนาะ3หัว3ต้นใหญ่ๆก็ ออกดอกให้3ช่อแบบนี้ เนี่ยค่ะหน่อละช่อค่ะ ป้าบัวเรียกช่อเนาะเรียกช่อแล้วทีนี้ก็นี่บานแล้ว1ดอกขาวบริสุทธิ์ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ นี่ สวยงามมากๆ สวยงามค่ะ อยากให้ได้ชื่นชมนี่ แล้วเวลา นางบานนี่ก็จะบานนานมากค่ะ กว่าจะโรยก็หลายวันนี่ สวยๆแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมใดๆ สวยงาม เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็บำรุงตามปกตินั่นแหละค่ะ ปุ๋ยเกล็ดนมจืดแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เปลือกไข่เนี่ยค่ะเปลือกไข่ แห้งๆเนาะ ป่นๆแล้วก็ใส่มันมีเยอะก็ใส่เยอะ เยอะไปหน่อยเยอะไปนิดนึงถ่านป่นด้วยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะนี่เอาไว้ในที่ร่ม นางไม่ชอบแดดนะคะไม่ชอบแดด ใบเหลืองๆนี่ โดนแสงแดดก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ค่ะ นี่สวยงามมากๆค่ะ สวยงาม ปีที่แล้วนี่ไม่ออกดอกมาออกดอกปีนี้นี่ ของสวยของงามไม่อยากเก็บไว้คนเดียวเนาะแบ่งปันค่ะ ดอกพุทธเจ้าหลวงสวยงามมากๆค่ะ นี่ถ้าขบาน3ช่อแบบนี้คงจะสวยมากๆค่ะ จ้าป้าบัวก็ มาคลิปสั้นๆเนาะ พอหายคิดถึงกันค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ป้าบัวก็ทยอยไปเยี่ยมเพื่อนๆเรื่อยๆค่ะ เยี่ยมเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกผักอะไรเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ